สวัสดีค่ะ ได้มาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วเนอะ <laughs> ก็ตามที่บอกเอาไว้นะคะว่าคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าออทิสติกเนี่ยคืออะไรนะคะ เป็นอาการความบกพร่องทางด้านไหนยังไงนะคะก่อนอื่นขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้มันจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ต้องจ้อง <laughs> คือมันจะเหมือนพอดแคสต์อะเนอะ เพราะว่าไม่รู้จะให้ดูอะไรนะคะ ปกติเนี่ยตัวเองก็เป็นคนที่แบบฟัง YouTube แล้วก็ทำอะไรไปด้วยตลอดเวลานะคะ คือไม่มีเวลามานั่งดูอะเนอะ ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบใครจะเสียบหูฟังแล้วก็ไปเปิดหน้าจอทำอย่างอื่นก็ไปทำได้เลยนะคะ มันไม่มีอะไรให้ดูเนอะสำหรับออทิสติกนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะพูดว่า Autism Spectrum Disorder นะคะ เรียกกันย่อๆว่า เอ เอส ดี คนไทยก็จะเรียกว่าเด็กพิเศษอะไรอย่างนี้เนอะ ออทิสติกเนี่ยเป็นความบกพร่องทางพัฒนาการทางสมองนะคะ ที่เป็นมาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ไม่ใช่จากการเลี้ยงดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงดูไม่เกี่ยวเลยนะคะ พ่อแม่ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองในเรื่องนี้นะคะ การจะเป็นออทิสติกหรือไม่เป็นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้มาจากการเลี้ยงดูเลยค่ะ จากผลการวิจัยนะคะ ก็บอกเอาไว้ว่ามันอาจจะมีเรื่องของพันธุกรรมมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะต้องเกิดจากสาเหตุนั้นสาเหตุนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่ไทยนะคะ เห็นมีหลายบทความที่จะเรียกออทิสติกว่าโรคออทิสติกนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นโรคหรืออะไรนะ เพราะมันเป็นความบกพร่องทางพัฒนาการอ่ะ มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะ บางรายเนี่ยก็ถ้าอาการมากหน่อยก็จะเข้าข่ายเป็นผู้พิการ คือสามารถที่จะมีบัตรประจำตัวของผู้พิการได้นะคะ มันก็จะเป็นไปตามอาการหนักเบาของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะให้เรียกว่าโรคหรือคิดว่าเป็นโรคนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ปกครองบางคนคิดว่าเอ่อมันจะสามารถหายได้นะคะ เพราะพอเรียกเป็นโรคมันก็รู้สึกว่ามันจะต้องพาไปรักษาใช่ไหม มันจะต้องหายใช่ไหม ซึ่งจริงๆออทิสติกเนี่ยมันเป็นความบกพร่องทางสมองที่เป็นมาตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ไม่มีวิธีรักษาให้หายนะ เราจะต้องคบหาอยู่กับมันไปจนตายนะคะ ตรงนี้ต้องยอมรับให้ได้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอ่ออยู่ในสภาพไหนสภาพนั้นไปตลอดนะคะ เราจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ที่ต้องใช้คำว่าคบหาเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเรา รู้จัก มันดีนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับ ความบกพร่องของแต่ละคนนะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ ก็จะมีอะไรที่เราทำได้เยอะพอสมควร เพื่อที่จะปรับพฤติกรรมที่เป็นปัญหา ให้กับ ลูกเรานะคะ เขาก็จะสามารถใช้ชีวิต อาจจะไม่ถึงกับเรียกว่าเหมือนคนปกติ แต่ว่าเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตของเขาได้อย่าง ไม่เป็นปัญหาอะไรอ่ะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่ามันก็อยู่ได้อะนะคะ มันก็ขึ้นกับความหนักเบาของอาการหรืออะไรอย่างนี้อีกด้วยเนอะ แต่ว่า ถึงยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพยายาม ช่วยเขานู่นนี่แล้วนะคะ แต่ว่า ความบกพร่องถ้ามันแสดงอาการออกมาเยอะนะคะ ก็อย่าไปคิดว่า ฉันเนี่ยจะต้องช่วยเด็กคนนี้ให้ได้ ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องทำอยู่คนเดียวนะคะ คือเราจะต้อง รู้จักพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ รู้จักขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย เพราะอย่างที่บอกแหละค่ะว่ามัน ไม่ใช่ความผิดของใคร แล้วก็ ไม่ไม่ใช่โรคที่จะรักษาหายนะคะ เราต้องอยู่กับมันไปนานๆตลอดชีวิต แล้ว เราเองก็อาจจะต้องนะตายไปก่อนลูก ลูก ลูกใช่ไหมคะ ก็ เราก็ควรจะต้องเอ่อรู้จัก ที่จะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่าไปแบกรับอะไรไว้คนเดียว นะคะ อย่าไปเป็นเดอะแบกนะ เราต้องเอ่อขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาพอจะช่วยเราได้นะคะ มาผลัดเปลี่ยนเราได้ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนหรือใครก็ได้นะคะ อย่าไปแบกรับไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดว่าจะต้องเป็นเราเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นเราคนเดียวถึงจะทำอะไรได้อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่งั้น เอ่อ เราจะเครียดนะคะ สุขภาพเราจะแย่ เราจะไม่สามารถที่จะแบบ ดูแลเขาได้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลักษณะของ ชาวออทิสติกกันบ้างนะคะ คราวก่อนน่าจะเคยพูดไปแล้วว่าแต่ก่อนเนี่ยออทิสติกเขาก็จะมีแยกประเภทออกมาเนอะ อย่างเรียกว่าเป็น เอ่อ Asperger อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะเรียกรวมๆกันหมดเลยนะว่าเป็นออทิสติกสเปกตรัมนะคะ คือเป็น เอ เอส ดี หมดเลย เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าถึงจะเป็น เอ่อ กลุ่มใหญ่ๆที่เรียกว่าออทิสติกสเปกตรัมแล้วเนี่ย รายละเอียด เอ่อ ของ ความบกพร่องที่แต่ละคนมีมันก็จะมี รายละเอียดและความพิเศษต่างกันไปนะคะ อย่าง ที่เคยบอกไว้ว่าออทิสติกร้อยคนเนี่ยก็ร้อยแบบจริงๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วมันก็จะมีลักษณะความบกพร่องที่ เป็นลักษณะร่วมกันอยู่หลักๆสามหัวข้อนะคะ สามหัวข้อใหญ่ๆเลยที่เป็นปัญหาสำหรับชาวออทิสติกเนี่ยก็คือ หนึ่ง การเข้าสังคมนะคะ การสื่อสาร การ คอมมิวนิเคชัน กับผู้คนนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนนะคะ ก็จะเป็นปัญหาของคนกลุ่มนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะคะ ว่าปัญหาที่ว่าเนี่ยมันยังไง สองนะคะ คือปัญหาเรื่องของความสนใจที่ จำกัดนะคะ ออทิสติกจะสนใจ จำกัดในบางเรื่องนะคะ แล้วก็จะมีความเยอะ ความเยอะในหลายสิ่งอันในบางอย่างนะคะ อันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น คือเขาก็จะมีกฎที่เขาตั้งขึ้นมาเอง แล้วเขาก็จะยอมไม่ได้นะคะ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ก็มีการ ไม่รู้จักยืดหยุ่นนะคะ จะต้องแบบเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะ สาม เรื่องของประสาทสัมผัสนะคะ ที่ มันอาจจะไวเกินไปหรืออาจจะตรงข้ามนะคะ อาจจะไม่รู้สึกอะไร เลยก็ได้ ตรงนี้ก็ จะมีผลกับหลายๆอย่างตามมานะคะ แล้วก็ เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ที่อาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ในบางอย่างนะคะ ทีนี้ ก็อย่างที่ หลายคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเด็กออทิสติกบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ ไม่ถนัดหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย หลายคนก็จะมีความสามารถที่พิเศษกว่าคนอื่นนะคะ อันเนื่องมาจากอา อาจจะประสาทสัมผัสที่รับรู้ได้ไม่เหมือนคนทั่วไป อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นะคะ หรือว่าอาจจะมาจากความเยอะ <laughs> ความหมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สนใจมากๆนะคะ เป็นเวลานาน เพราะเวลาที่เขาสนใจอะไรเนี่ย เขาก็จะใช้สมาธิกับสิ่งนั้นได้ดีมากๆนะคะ ทำให้เด็กออทิสติกบางคนสามารถฝึกฝนเรียนรู้บางอย่างได้ดีกว่าคนอื่นอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งจุดที่เด่นมากๆนะคะ ของเขา แล้วก็ พอทำได้ดีมากๆเนี่ยก็อาจจะเด่นขึ้นมาจนเป็นที่สนใจของสังคมได้ง่ายนะคะ ทำให้เรามักจะเห็นข่าวของเด็กออทิสติกที่ถูก pick up ในเรื่องนี้นะคะ เรื่องของความสามารถเนี่ยขึ้นมาเป็นที่ชื่นชมนะคะ หรืออาจจะเอาไปสร้างเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์นะคะ ก็มีซีรีส์ที่กล่าวถึงเด็กออทิสติกที่มีความสามารถเด่นมากๆอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีจริงนะคะ เด็กแบบนี้ก็มีจริง แต่ว่าเป็นจำนวนน้อยมากๆนะคะ สถิติน่าจะอยู่ที่ ราวๆประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของเด็กออทิสติกเท่านั้นเองนะคะ ที่เขาจะ สามารถ ทำอะไรได้ ขนาดนั้นนะคะ มีความสามารถแบบพุ่งเปรี้ยงปร้าง สามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้ โดยที่ไม่ถูกสภาวะออทิสติกในด้านอื่นๆของตัวเองมาขัดขวางเอาไว้นะคะ ก็มีแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนั้น แล้ว ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ ถึงจะเป็นออทิสติก แต่เขาก็ สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้นะคะ คือมีปัญหาบ้างในเรื่องของการสื่อสารหรือประสาทสัมผัสหรืออะไร แต่ว่า โดยรวมก็ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่อง ไอ คิว นะคะ ก็จะยังค่อนข้างเอ่อเรียนรู้สามารถที่จะ อยู่กับคนทั่วไปได้อยู่นะคะ ถ้าฝึกถ้าปรับอะไรตรงนั้นตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ เอ่ออีกส่วนก็อาจจะต้องมี helper หรือมีคนช่วยเหลือ support บ้างในบางเรื่องนะคะ ไม่ต้องทุกเรื่องแต่ว่าถ้ามีคนคอยช่วยเขาก็จะใช้ชีวิตได้อยู่นะคะ กับกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือมีผู้ดูแลตลอดเวลาในการดำรงชีวิตก็มีนะคะ หลักๆเขาก็จะเนี่ยแบ่งเป็นเลเวลแบบนี้นะคะ มันก็จะต่างกันเยอะอยู่ อ่ะทีนี้นะคะก็รู้แล้วว่าออทิสติกเนี่ยมีหลายแบบ หลายเลเวลเนอะ ลงลึกไปใน รายละเอียดนะคะ แต่ละคนก็จะมีจุดที่เป็นปัญหามากน้อยต่างกันไปอีกนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องประสาทสัมผัสมากที่สุด บางคนก็มีปัญหาเรื่องเอ่อ กฎส่วนตัว การไม่ยืดหยุ่นของตัวเองมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ผู้ดูแลก็ อาจจะต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจนะคะ และใช้ความเข้าใจใจเย็นมากๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้จุดที่เป็นปัญหาของเขานะคะ ก็ ดูแล ให้เขาแบบสามารถที่จะ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ประมาณหนึ่ง มันก็จะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง รายละเอียดพัฒนาการที่เป็นปัญหาทั้งสามข้อ ใหญ่ๆที่เมื่อกี้เราพูดไปนะคะ วันนี้คงจะอาจจะพูดได้ไม่หมดเนี่ยเพราะมันเยอะ <laughs> ก็เมื่อกี้ที่เรายกขึ้นมานะคะว่า ออทิสติกเนี่ยจะมีปัญหาหลักๆใหญ่ๆเลยสามข้อนะคะ ข้อแรกคือปัญหาในเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมคะ คือการ communication การมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่า มันปัญหา ในเรื่องนี้มันเป็นลักษณะไหนยังไงนะคะ เด็กออทิสติกนะคะ เอ เอส ดี เนี่ยจะมีปัญหาจากการทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาพบเห็นได้ยินหรือว่ารู้สึกเนี่ยค่ะ คือ เขาเห็นเขาได้ยินรู้สึกต่างจากคนอื่นตั้งแต่แรกแล้วอะคือตอนที่เขารับมานะ แล้วเขาก็เอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปประมวลผลออกมาแล้วแบบมันก็จะออกมาเป็นการกระทำที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะนะคะ บางทีเนี่ยความสนใจของเขาจะไปอยู่ที่ที่สิ่งของมากกว่าคนด้วย หรือว่า บางทีเขาก็จะมองรอบข้างเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนกันไปหมดเลย คือมองเป็นสิ่งของเหมือนกันไปหมด ไม่ได้ให้ความรู้สึก สนใจอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้แยกว่าเออนี่คนนะ นี่สิ่งของนะ นี่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีคนที่เป็นพ่อแม่ของเด็กออทิสติกเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า ลูกเรานี่มันดูแบบเหมือนเย็นชานะคะ ไม่ค่อยติดตัวเองเท่าไหร่ บางคนก็ไม่ชอบมี skinship ด้วยนะคะ ไม่จ้องตา ไม่ชอบให้มาแตะ ไม่ชอบให้กอด มันก็จะทำให้แบบดูห่างเหิน บางคนก็คิด คิดไปว่าเออลูกเรานี่แบบ ไม่ค่อยรักเราหรือเปล่านะคะ ดูเหมือนแบบ สื่อกันไม่ค่อยถึงเนาะ แล้วก็ เด็กบางคนก็คือจะไม่อะไรอาวรณ์อะไรพ่อแม่ด้วยนะคะ อย่างเช่นสมมุติไปหลงทางหรือว่า เอ่อหลงกับพ่อแม่อยู่คนเดียว ก็ไม่ร้องไห้หรือว่าไม่ได้วิ่งตามหาไม่ได้หาว่าพ่อแม่ไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะ อยู่ตรงนั้นเฉยๆได้นะคะ กลับกันนะคะ ด้วยความที่แบบว่าไม่ค่อยเรียกร้องไม่ค่อยอะไรมาก พ่อแม่บางคนก็จะรู้สึกว่า ลูกฉันเนี่ยแบบเด็กดีนะคะ โอ้ยเลี้ยงง่ายจังเลย ไม่ค่อยร้อง ไม่ค่อยงอแง ไม่เรียกร้องอะไรเลย ไม่ร้องไม่ติดฉันด้วยอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เป็นเด็กเลี้ยงง่ายอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ทีนี้ ความสนใจในสิ่งรอบตัวเนี่ย ของเด็กออทิสติกก็จะน้อยมาตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยชอบเอ่อดูหนังสือภาพหรือว่าฟังคุณพ่อคุณแม่เล่านิทาน อ่านนิทานให้ฟังก็จะไม่ค่อยสนใจนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรที่แบบว่า มัน มันเป็น story มันไม่มีรูปร่างเป็นนามธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออเป็น เป็นรูปอะเนอะเขาก็อาจจะเข้าใจได้ดีกว่าเวลาเรา พูด เออบอกอะไรให้เขาฟังนะคะ อะไรที่แบบว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรมมันไม่มีรูปร่าง อย่างเช่นเรื่องของความรู้สึกอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ เอ่อไม่ค่อยจะ เก็ตเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะดูไม่ค่อยออกว่าทำไมคนนี้ถึงทำหน้าแบบนี้ ทำไมถึงร้องไห้ ทำไมถึงอะไร เขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้รู้จักเรื่องพวกนี้มากนะคะ เด็กออทิสติกส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่อง การพูดช้า ถึงวัยที่ควรจะพูดเป็นคำๆบ้างได้แล้วนะคะ เขาก็อาจจะยังไม่พูด แต่ว่าดูแค่นี้ไม่ได้นะคะว่าเป็นออทิสติกหรือเปล่า เพราะว่า เด็กทั่วไปเนี่ยก็มีความช้าเร็วทางพัฒนาการต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่แบบยังเล็กมากๆเนี่ยมันจะดูยากมากเลย คือ มันมีปัญหาพัฒนาการแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเด็กปกติทั่วไปมันจะไม่มีไง นะ คือบางทีมันก็เป็นเด็กทั่วไปเขาก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า เออมันก็จะมี บางจุดนะเนอะที่เราเราจะ เราจะดูออกว่าเออมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคนอื่น จริงๆนะคะ เด็กออทิสติกเนี่ยนะคะ นอกจากจะพูดช้าแล้ว เริ่มพูดช้านะคะ ก็มักจะชอบพูด พูดทวนประโยค ของอีกฝ่ายซ้ำๆนะคะ แบบย้อนประโยคเราเหมือนเป็นนกแก้วนกขุนทองอะถ้าคุณพ่อบอกว่า วันนี้จะกินอะไร ก็อาจจะตอบว่าวันนี้จะกินอะไร วันนี้จะไปไหน วันนี้จะไปไหน เขาก็จะพูดแบบ เอ่อไม่ใช่เป็นการโต้ตอบบทสนทนานะคะ ไม่ใช่เป็นการคุยกันแบบคนคุยกันนะเนาะ แล้วก็แบบอาจจะมีการพูดคนเดียว พูดอะไรไปเรื่อยๆนะคะ พูดคนเดียว เป็นศัพท์ที่ไปจำมาอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะแบบอุ๊ยทำไมลูกเราอัจฉริยะเก่งอย่างนี้ แบบจำไอ้นี่ได้หมดเลยอะไรเงี้ย คือเด็กพวกนี้บางทีจะความจำดีมากนะคะ ถ้าเขาสนใจอะไรเขาก็จะแบบ จำได้เยอะมาก แต่ว่า ส่วนใหญ่จะจำโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการจำแบบเรียนรู้อะคือ ไม่ได้ เรียนรู้ความหมายหรือว่าเอาไปใช้ได้ถูกต้องตามนั้นนะคะ ก็จะจำแบบได้แค่ ลักษณะหรือว่าตัวคำแบบนั้นเท่านั้นเองนะคะ เวลาจะหยิบ ของอะไรนะคะ เด็กจะไม่ค่อยไม่ค่อยชี้นิ้วหรือว่า พูดเป็นคำออกมานะคะ ว่าจะเอานั่นเอานี่ แต่ว่าจะใช้วิธีแบบเดินไปจับมือผู้ใหญ่นะคะ ผู้ปกครองเนี่ย ให้ไปแตะของที่ที่เขาจะเอา คือประมาณว่าให้หยิบมาให้หน่อยนะคะ เหมือนเขาเห็นมือเราเป็น เครนอะเป็น ยู เอฟ โอ catcher อะไรเงี้ย เห็นเป็นแบบเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยหยิบของมาให้กับเขาอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะที่พบเจอได้บ่อยเหมือนกันนะคะ อาคิก็เป็นนะคะ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็ในแง่ของ การประมวลผลบทสนทนาของเด็กกลุ่มนี้นะคะ ก็มักจะ เก็ตความหมายมาแบบตรงๆอะเนอะ คือไม่สามารถที่จะเดาความหมายแฝงที่อยู่ในประโยคสนทนาว่าผู้พูดต้องการจะให้เราทำอะไรนะคะ คือตรงนี้คนปกติก็มีนะ ก็เป็น แต่มันก็จะ มันก็จะเข้าใจได้มีการเรียนรู้ไปตามอายุอะเนอะ บางอย่างคือแบบ ถ้าตอนเด็กๆอะใช่ แต่ว่าพอโตมามันก็ไม่ใช่แล้วไง มันก็จำได้แบบเรียนรู้แล้วใช่ไหม แต่ว่า อันนี้มันก็จะ เป็นติดตัวไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบว่า มีความ เลเวลยากง่ายต่างกันหน่อย แต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ กับการที่ ฟังแล้วคิดหาความหมายแฝงในประโยคแล้วก็ทำตามได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะบอกลูกว่า ช่วยไปดูให้หน่อยสิว่าเอ่อหม่าม้าปิดน้ำแล้วหรือยังนะคะ เนี่ยไม่รู้หม่าม้าลืมปิดน้ำหรือเปล่าไปดูให้หน่อยสิ ลูกก็อาจจะเดินไปดูนะคะ แล้วก็กลับมาบอกเราหน้าตาเฉยเลยว่า อ๋อไม่ได้ปิดอะครับหม่าม้าลืมปิดน้ำครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ขนาดต่อให้อยู่มปลาย อยู่มปลายอาคีก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ก็คือมาบอกแหละ แต่ไม่ได้ปิดให้เราไง เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าให้ปิดให้ด้วยนี่ เราบอกว่าให้เดินไปดู ก็เดินไปดูอย่างเดียวใช่ไหมคะ เขาจะไม่ได้คิดไปถึงว่า เอ่อ ในประโยคที่เราพูดเนี่ย มันจะแฝงความหมายว่าถ้าลืมปิด ลูกก็ปิดให้ด้วยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ได้คิดแบบนี้ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมติว่าอาจจะมีคนโทรศัพท์มาที่บ้าน แล้วก็ลูกเราเป็นคนรับอย่างเงี้ย เขาอาจจะถามว่า อ๋อ อาคีเหรอ แม่อยู่เปล่า อะไรอย่างงี้นะคะ ลูกเราก็อาจจะตอบว่า อยู่ครับ แล้วก็วางไปเลย อะไรอย่างงี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาถามว่าอยู่หรือเปล่า ก็ตอบไปแล้วไง อยู่หรือไม่อยู่ก็แค่นี้ใช่ไหมคะ ก็ตอบไปแล้วว่าอยู่ เพราะเขาก็แค่ถามใช่ไหม อ่า มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็จะทำให้แบบ อืม บางสถานการณ์มันก็เลยจะดูเหมือนลูกคุณเป็นคนยังไงอะ เป็นคนกวนตีนนะ <laughs> คือมันจะดูเหมือน เอ่อ เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ แต่ว่ายิ่งถ้าคนที่แบบดู ดูภายนอกไม่ออกเนี่ย ว่ามีความบกพร่องอะไรนะคะ คือเพราะว่าดูข้างนอกก็เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ ดูไม่ออกก็มีเยอะ มันก็จะยิ่งเกิดปัญหากับรอบข้างนะคะ หรือปัญหากับเพื่อนได้ง่าย เพราะว่าเพื่อนจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ เออ กวนตีนอะ แล้วก็แบบชอบแบบไม่อ่านบรรยากาศนะ สร้างปัญหาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีปัญหากับเพื่อนอยู่เนืองๆนะคะ อ่า อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เป็นเรื่องของอาคิของลูกชายโบเองนะคะ คือตอนที่เรียนอยู่ประมาณปสี่ปห้ามั้ง เอ่อ ฮีก็เล่นอะไรแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของฮีไปนะคะ แล้วก็แบบครูก็มาดูก็แซวกันแบบเอ็นดูนะ คือแซวแบบน่ารักน่ารักแหละ คือครูเขาก็ยิ้มยิ้มหัวเราะแล้วบอกว่าทำอะไรเนี่ย มันเป็นเด็กไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ย อืม ลูกก็แบบช็อกค่ะ เสียใจมาก กลับบ้านมาก็แบบเฮิร์ตนะคะ คือเสียใจที่ที่ครูว่าเขาแบบเป็นเด็กไม่ดี ซึ่งขนาดแบบ เออ เราฟังที่ลูกพูดเนี่ย เรายังรู้เลยว่าครูเขาตั้งใจจะพูดในลักษณะไหนอะไรอย่างนี้เนอะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ เก็ต เอ่อ สิ่งแวดล้อมหรือว่าบรรยากาศตรงนั้นได้นะคะ คือความหมายของสิ่งที่ครูพูดคือมันเป็นทุกอย่างแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ต้องแบบปลอบประโลมนะคะ ครูก็ต้องแบบ เออ มาขอโทษทีหลังอะไรแบบนี้ มันก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่เป็นพักๆนะคะ สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเป็นออทิสติกเนอะ อ่ะนะคะ โดยรวมเนี่ยปัญหาความบกพร่องทางด้านการสื่อสาร การเข้าสังคมของเด็กออทิสติก ก็จะมี คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะสรุปเป็นข้อๆโดย โดยประมาณให้อีกทีนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายเนาะ ก็คือปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเข้าสังคมของเด็กออทิสติกนะคะ ก็จะมีประมาณ หนึ่ง เด็กจะไม่ชอบสบตานะคะ ไม่หัวเราะ ไม่แสดงอารมณ์ สอง เอ่อ บางคนนะคะ จะไม่ชอบให้ สัมผัสเนื้อตัวนะคะ ไม่ชอบที่จะมี skinship นะคะ ไม่ชอบให้มาจับมายุ่ง มาแตะโดน สาม บางคนเนี่ยเรียกก็ไม่หันนะคะ ก็ เรียกไปก็อาจจะแบบไม่สนใจทำอะไรของตัวเองต่อไปนะคะ สี่ ก็ จะชอบเล่นคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่อนาทรร้อนใจเวลาที่แบบ ไม่มีพ่อแม่หรือไม่มีคนรู้จักอยู่นะคะ เขาก็จะทำอะไรของเขาไปคนเดียวได้ ห้า นะคะ เรื่องของการ พูดนะคะ ก็จะ พูดช้า ผสมคำได้ช้า ไม่ค่อยจะพูดอะไรที่เป็นประโยคยาวๆ หรือว่าใช้คำเชื่อมนะคะ คือไม่สามารถจะเชื่อมประโยคได้ อาจจะพูดแบบ พอพูดได้แล้วก็อาจจะเป็นประโยค ตัดเป็นประโยคประโยคมาอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ และอาจจะมีพูดตามเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ หรือว่าจำศัพท์บางอย่างที่อาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอาไปใช้ได้ตามความหมายถูกต้องก็ก็มีนะคะ หรืออพูดคนเดียว หรือพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คือพูดแบบไม่ได้โต้ตอบ ไม่มีการแคชกันระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังอะ่ะ คือเขาจะพูดแต่สิ่งที่เขาอยากพูดนะคะ พอหมด หมดสิ่งที่อยากพูดแล้วเขาก็ไป เขาก็ไม่ฟังเราเลยนะคะ อ่ะ หก ไม่ชี้นิ้ว นะคะ การชี้นิ้วเนี่ยในเด็กวัยเล็กนะคะ ก็จะเป็นการ บอก พ่อแม่นะคะ ให้ ให้เห็น ให้ดูนู่นดูนี่ร่วมกับเขานะคะ เป็นการแชร์ แชร์สิ่งที่เราเห็นกับพ่อแม่นะคะ ซึ่งก็เป็นพัฒนาการที่ค่อนข้างจะสำคัญมากนะคะ เด็กกลุ่มนี้จะไม่ค่อยชี้นิ้ว เพราะว่าไม่มีความ คิดที่อยากจะ แชร์อะไรพวกนี้กับพ่อแม่นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะชี้นะคะ แต่ก็อาจจะมาช้าไปบ้าง อาจจะแบบ สองสาม ขวบไปแล้ว ก็มีนะคะ เจ็ด ก็คือ เอ่อ เด็กจะอ่านความหมายจากพวก ความหมายแฝง จากท่าใบ้หรือว่าในประโยคต่างๆเนี่ยไม่ได้นะคะ พวกท่าใบ้ก็อย่างเช่น บางที ถามแล้วเราผงกหัวให้อย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่มั่นใจเนอะไม่อุ่นใจต้องให้เราตอบเป็นคำมาให้ได้นะคะ ตาม pattern ด้วยนะว่า ได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ คือต้องให้เราแบบ ทำให้อุ่นใจนะคะ ด้วยคำพูด ก็อาจจะอ่านสายตา eye contact อะไรอย่างนี้ไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะคะ ถ้าต้องการจะให้เขาทำอะไรช่วยอะไรเนี่ย เราต้องพูดออกมาแบบตรงๆสั้นๆนะคะ ให้เข้าใจง่าย เขาก็จะสามารถที่จะแบบทำตามได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ต้องมีทุกข้อหรือว่าออทิสติกทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ และถึงจะเป็น ตามนี้ มันก็จะแสดงอาการหนักเบาต่างกันไปนะคะ หรือว่าอาจจะออกมาในลักษณะที่ต่างกันไปอีก อย่างที่บอกนะคะว่า เลเวลแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันแต่แรกแล้วนะคะ บางคนไม่มีปัญหาทางด้าน ไอ คิว เลย สามารถที่จะสื่อสารได้ดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม Asperger ที่บางทีก็จะดูออกยากมากๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาด้าน ไอ คิว บ้าง แต่ก็อยู่ในเลเวลที่ไม่ถึงกับจะต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับเด็กที่บ้านนะคะ อาคิเนี่ยมีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ เพราะว่ามี ไอ คิว ที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ของอาคิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้พูดทีหลังนะ แต่อย่างอาคิเนี่ย จะไม่มีเรื่อง เอ่อ การหลีกเลี่ยง skinship หรือว่าการไม่ชอบสบตาอะไรอย่างนี้นะคะ คือฮีจะเป็นคนชอบให้กอดให้อุ้มปกติมาตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นคนร่าเริงชอบหัวเราะนะคะ แล้วก็เป็นแบบออทิสติก สายหลั่นล้านะคะ ออกแนว toy poodle อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเป็นออทิสติกแล้วจะต้องมีไอ้ทุกข้อแบบที่ว่ามาทุกอาการเลยนะคะ แต่ว่า ใครจะมีมากมีน้อยมีเยอะ แค่ไหนมันก็แล้วแต่คนนะคะ เพียงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นความบกพร่องในหัวข้อนี้แบบเป็นภาพรวมที่ ทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตของเขานะคะ อ่ะเพิ่งพูดไปได้ข้อเดียวนะคะ อย่างที่บอกสงสัยแบบว่าคง ไม่ได้ครบทั้งสามข้อนะ เดี๋ยว ข้อสองนะคะ ปัญหาออทิสติกข้อสอง เดี๋ยวไปพูดคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อนนะ เพราะมันชักจะยาวแล้ว เอาไว้คลิปหน้านะคะ เราจะมาต่อกันที่ปัญหาความบกพร่องหัวข้อที่สองนะคะ คือเรื่องความสนใจที่จำกัด หรือว่าเอ่อความเยอะ ความเยอะในบางบางสิ่งบางอย่างนะคะ การยอมไม่ได้ การตั้งกฎของตัวเอง การไม่รู้จักยืดหยุ่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ปัญหาสำคัญของชาวออทิสติกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่ามันจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนเนอะ ฝน ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปปิดหน้าต่างเก็บบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้ายังมีค่ะ สวัสดีค่ะ